ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเมืองหลวงของประเทศในอาเซียนนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่สมาคมอาเซียนนะครับ ประชาคมอาเซียน หรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ สมาคมอาเซียนเนี่ย เวลาเขียนเนี่ยเขียนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสมาคมอาเซียนนะครับ แต่ถ้านักเรียนเขียนแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นภูมิภาคอาเซียนนะต่างกันนะครับต่างกัน ปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ ประเทศมาเลเซียเนี่ยตอนนี้นะครับ มีเมืองหลวงที่ชื่อว่ากัวลาลัมเปอร์ นะครับกัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวงที่มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาเลเซียมีเมืองใหม่นะครับ เมืองใหม่ที่ในอนาคตเนี่ยรอประกาศให้เป็นเมืองหลวงใหม่ตอนนี้เนี่ยนะครับมาเลเซียยังยืนยันอยู่ว่ากัวลาลัมเปอร์เนี่ยยังคงเป็นเมืองหลวงของมาเลเซียอยู่นะครับ เมืองใหม่ของมาเลเซียชื่อว่าปุตราจายา นะครับชื่อว่าปุตราจายาห่างจากกัวลาลัมเปอร์ประมาณ 30 กิโลนะครับ คุณสามารถนั่งรถบัสไปได้เลยจากในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับ ทีนี้ปีนังเป็นอะไร คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นรัฐรวมนะครับ รัฐรวมแปลว่าอะไร ก็เป็นคล้ายๆสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละรัฐแต่ละรัฐก็จะมี สุลต่าน จะมีกษัตริย์ปกครอง สามารถจะออกกฎหมายในบางตัวเองได้ นะครับ สามารถจะออกกฎหมายละเอียดปลีกย่อยเองได้นะครับ เป็นเรื่องของแต่ละรัฐไปนะครับ ทีนี้ปีนังนะครับ ก็ถือว่าเป็นรัฐรัฐหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในมาเลเซียนะครับ โดยที่มีเมืองหลวงของรัฐปีนังชื่อ มีใครรู้บ้าง เมืองหลวงของ รัฐปีนังนะครับ ชื่อว่า จอร์จ ทาวน์ นะครับ ชื่อจอร์จทาวน์เมืองหลวง ซึ่งปีนังเนี่ยนะครับ ผมไปปีนังล่าสุดมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ปีนังเป็นเมืองที่พัฒนาเศรษฐกิจได้เร็วมากนะครับ รวดเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ข้อดีของปีนังก็คือ เดิมเคยตกอยู่ภายใต้เอกราชของอังกฤษมาก่อนนะครับ ถามว่านี่คือข้อดีเหรอผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะ เวลาผมเดินอยู่ในปีนังหรือพวกนี้นะครับ คุณก็เห็นฝรั่งมาเดินเที่ยวมาอะไรพวกนี้นะครับ คนขายของในปีนังนะครับ แม่ค้าพ่อค้าหรือเด็กๆที่มาขายแฮมเบอร์เกอร์ ขายโรตีหรือขาย มีผัดอย่างเงี้ยนะครับ น้องๆรู้ไหมว่าพ่อค้าแม่ค้าพวกนี้นะครับ สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ใช้ได้ดี แล้วก็ใช้ได้ถูกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปีนังก็เลยเป็นเมืองที่ นักท่องเที่ยวมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดอยากจะมาพักผ่อนหรืออะไรพวกนี้นะครับ มาปีนังก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงกัวลาลัมเปอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวออกจากประเทศไทยแล้วก็มาปีนังห่าง จากด่านสะเดานะครับ หรือด่านที่ออกไปจากประเทศไทยประมาณ 200 กว่ากิโลเองนะครับ นั่งรถประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วปีนังครับ แล้วก็ เป็นทูรี่เอเชียจริงๆนะครับ เป็นพหุวัฒนธรรมจริงๆนะครับ โบสถ์คริสต์นะครับ มันมีโบสถ์ดังๆ เช่นของฟรองซัวซาเวียนะครับ โบสถ์พราหมณ์ฮินดูนะครับ วัดไทย วัดพม่า ศาลเจ้าจีนอะไรเงี้ยนะครับอยู่ในเมืองเดียวกันเลย นะครับแล้วก็อยู่กันอย่างไม่ได้เคอะเขินอะไรนะครับทุกคนก็ปฏิบัติศาสนกิจของตัวเองไปออกมาก็ทำธุรกิจประกอบอาชีพไปนะไม่มีความรู้สึกว่า จะต้องมารังเกียจกันจะต้องมาดูถูกกันอะไรพวกนี้นะครับ ปีนังนะครับมี ประชากรเชื้อสายจีนนะครับ ประมาณ 41% นะครับ นอกนั้นจะมี มาลายูนะครับรองลงมานะครับ รองลงมาจะเป็นมาลายูนะครับจะเป็นอินเดียนะครับ นะก็รองลงมาแล้วก็ประชากรเชื้อสายจีนในปีนังนะครับก็จะเป็นผู้คุมเศรษฐกิจปีนังไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าคนรวยๆในมาเลเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเกนติ้งนะครับเจ้าของเรือสตราคูดนะครับ ธุรกิจใหญ่ๆในปีนังอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นคนจีนทั้งสิ้นนะครับแต่คนที่รวยจริงในปีนังเนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เป็นผู้ว่าการรัฐปีนังเนี่ยเป็นคนจีนนะครับเป็นชาวจีนนะแล้วก็คนที่ทำธุรกิจในนั้นก็เป็นคนจีนเกือบทั้งหมดนะครับคุณก็จะเห็นสภาพบ้านเมืองที่ค่อนข้างจะพัฒนาอีกอย่างหนึ่งคือก็จะมีพื้นฐานของตะวันตกอยู่สูงมากๆเช่นระบบการเรียนนะครับเช่น เรื่องของ การใช้ภาษาเรื่องของถนนหนทางซึ่งอังกฤษได้มาทิ้งในสิ่งที่ดีๆไว้ให้นะครับปีนังก็ รับอานิสงส์นี้ไปเต็มๆนะครับ ช้อยที่2ดิลีติมอร์ตะวันออกถูกต้องนะครับติมอร์ตะวันออกเป็นประเทศเกิดใหม่นะครับใครดูซีเกมคุณจะเห็น ทีมฟุตบอลจากติมอร์นะครับเมื่อซีเกมเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยทีมฟุตบอลจากติมอร์ไม่ได้อยู่ในสายตาเลยนะแต่รู้สึกซีเกมปีนี้ที่